ต่อไปฉันก็ตัวเหม็นแล้ว
หืม
ต่อไปฉันก็ตัวเหม็นแล้ว
ตัวเหม็น
ใช่เพราะว่าฉันทานั้นอะ
อะไรคือตัวเหม็นนะเธอ
ใส่น้ำไหมจ๊ะ
ไม่ใส่นะ
เอา
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเปล่านี่ไม่มีช็อกโกแลตแล้ว
พอแล้วไหมจ๊ะ
ไม่พออีก เพราะว่ามันต้องการเยอะๆ
ยุงมาแล้ว
แถวนี้พื้นที่ถูกกว่าที่จุนอีกนะ
เหรอ ราคาเหรอ อ๋อ เป็นสวนใช่ไหมไม่ใช่นาอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นสุ ใช่เนี่ย
ที่สวนจะถูกกว่าที่นาเหรอ
ก็ข้างๆนี้ไม่ถึงแสนนะเห็น ถ้าจะเริ่มเหมือนได้
มันก็ไม่ถึงแสนนี่
เอ้าแนไม่ใช่
ถึงไหม
ก็ไหนว่าตอนนี้นาไปแสนแล้วไงที่คุยกัน ที่โต้งอ่ะที่โต้งที่ห้างอ่ะ
เหรอ ก็วันนั้นได้ยินว่าไม่ถึงแสนไม่ใช่เหรอ
ถึงแสนนี่ก็ที่ว่าที่ซื้อ 150,000ตอนนี้เป็นล้านอย่างเงี้ยนะ
ที่ พ่อบอกว่าอ้าวไม่ถึงแสนเหรอ ที่ใครอ่ะ แม่ก็คิดว่าถึงแสนแล้วก็ที่พ่อบอกวันนั้นว่า อ้าวไม่ถึงแสนเหรอ
ขนาดนาของตาน้อยอยู่ที่ขาดเขาขายเนี่ยให้ละแสนจริงอ่ะ นี่ก็
เป็นสปกกะก็ว่าเป็นโฉนด
แถวนี้เป็นโฉนดก่อน แต่บ้านหมอนี่เป็นโฉนดแต่ก่อนเป็นสปกเนี่ย ที่สหกรณ์เป็นแบ่งจัดสรร
พ่อก็ไปช่วยปู่ใหญ่สิ
ถ่ายลูกสาวเปิดร้าน ร้านที่ไหนคะวันนี้เปิดร้านที่ไหนคะ
คนวีค่ะ
เปิดร้านที่ไหนนะคะ
ที่นี่แหละค่ะ ที่สยามพารากอนนี่แหละค่ะ
ที่พร้าว สยามพร้าวก้อนค่ะ
สยามพารากอนค่ะ
พร้าวละก้อนพร้าวละก้อน
เรามาปิกนิกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามาปิกนิกค่ะ มีแอร์ครับมีแอร์ด้วยเนี่ยเห็นไหม
แอร์โบกค่ะแอร์โบก
แอร์โบก
แอร์อยู่ แอร์โบกไล่ยุง อันนี้ก็คือของร้านอมตะค่ะ
เออใช่มะกรูดสามารถไล่ยุงได้
ใช่เหรอ
ผิวมะกรูด
เมื่อกี้นี่มันมาเป็นฝูงเลยนะแม่ปุ๊บพอเลยวิ่งหนีมา
ผิวเราต้องทำให้น้ำมันมันออก
อ๋อ เอาไป ผิวเนี่ย
เสียดาย
มีเยอะแยะ เก็บตอนเช้าก็ได้ รอยุงมันไปเดี๋ยวไปอัปโหลดวิดีโอให้ก่อน บ๊ายบายสิคะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ติ๊ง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 
อืม